แน่นอนว่าต้องเป็นร้านดัง เพราะว่าเขาก็ได้มิชลินบิบกูมองเหมือนกัน กุ้งชุบข้าวทอด อันนี้เป็นเมนู seasonal ของเขาขนุนทอด ปลาทอดยำตะไคร้เย่ร้านนี้ก็คือได้มิชลินบิบกูมองเหมือนกันปลาดูวัวน้ำพริกข่าน้ำตกมิ้นวัว ยิ่งใหญ่อลังการมากมื้อนี้คือแบบโปรตีนล้วนน่าทานเวอร์ มาค่ะ เริ่มต้นวันใหม่กับร้านชื่อว่ามีนานะคะ ที่เนี่ยเขาจะแบบขึ้นชื่อเรื่องข้าวเขาจะมีข้าวหลากสีหลากหลายพันธุ์ให้เรานะคะแล้วก็ร้านนี้แน่นอนว่าต้องเป็นร้านดัง เพราะว่าเขาก็ได้มิชลินบิบกูมองเหมือนกัน เราก็เลยมาชิมกันนะคะวันนี้ ก็คือร้านนี้ก็คือจะแบบข้างๆเขาจะมีตลาดฉำฉาอยู่นะเป็นแบบตลาด handcraft เดี๋ยวทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นกัน นี่ค่ะ การันตีด้วยรางวัลหูกี่ปีเนี่ยห้าปีซ้อนต้องลองค่ะ ร้านนี้ยังไม่เคยมาเลยครั้งแรก ไป บรรยากาศร้านดีมากเลยค่ะ จะเป็นแบบเรือนไทย อยู่กลางน้ำแบบนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ร่มรื่น ก็คืออาหารที่นี่เขาจะมีทั้งอาหารไทยนะคะ แล้วก็อาหารถิ่นล้านนา เอ้ย ก็ไม่เชิงล้านนาก็อาหารเหนือเนอะแต่ว่าเขาจะใช้วัตถุดิบที่แบบออร์แกนิก ข้าวเขามีหลายสีเลย แต่ละสีก็คือจะมีข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิดอกคำฝอย หอมมะลิอัญชัน ข้าวกล้องแดง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า มาแล้วค่ะอาหาร นี่คือนี่คือไฮไลท์ของเขาที่บอกว่าเป็นข้าวนะคะ มีหลายสีเลย น่ารักมาก ให้ความภูเขาฟูจิ กุ้งชุบข้าวทอดนะคะ แกงหยวกกล้วย อันนี้เป็นเมนู seasonal ของเขาขนุนทอดค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่ก็คือเป็นเมนูแนะนำของเขานะคะปลาทอดยำตะไคร้เย่ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องข้าวใช่ไหมคะ ลูกเกดก็เลยสั่งอันนี้มาค่ะ เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ดูดีน่าทานมากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราลองชิมอาหารแล้วก็กินกันดีกว่าบรรยากาศดีอาหารน่าทานไปไปมามีแต่ของทอดเฉยเลย แต่ว่าเป็นของโปรดนะคะกินกันดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินสิ่งแรกก็คือ กุ้งทอดข้าวไหนบอกแล้วว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องข้าวนะคะ อืม มันเป็น feel แบบว่า เหมือนกินกุ้งกับข้าวตัง อืม อร่อยดีค่ะ กรอบๆเด็กๆน่าจะชอบสิ่งนี้ ต่อไปอยากชิมอันนี้ค่ะขนุนทอดกล้องจะหล่น อันนี้จะเป็นแบบของตามฤดูกาลเขานะคะ ขนุนทอดไม่ได้มีตลอดนะ น้ำจิ้มมาจากรสหวานหน่อยนะคะ แต่มันเหมาะกับทานเล่นนะคะเนี่ย คิดว่าในใจมันเป็นเหมือนน้ำจิ้มหวานๆกับ กับเอ่ม ถั่วอะ อุ๊ยทำหยด อืม น้องเห็นไหมอ่ะต่อมาเป็นปลา อุ๊ย ปลาทอดตะไคร้เนี่ยเหมือนน้องรู้งานน้องเปิดตัวโชว์เลยนี่ อืม ปลาทอดอร่อยเลยค่ะ น้ำยำดีมากอ่ะ มันแบบ feeling เหมือนปลาทอดน้ำปลาอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะมาลองเขาให้มะม่วงมาใช่ไหมเดี๋ยวจะมาลองกินซิว่ามันจะเข้ากับปลาทอดกับตะไคร้หรือเปล่านะคะ มาแล้วค่ะมะม่วง คำใหญ่ไปไหม อืม อืม เดี๋ยวหลายคนอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมีแต่ของทอดนะคะ ก็คือว่า มันเป็นเมนูแนะนำหมดเลยที่เราสั่ง แล้วไอ้ตัวขนมทอดมันก็เป็นแบบ seasonal พิเศษช่วงนี้ สั่งไปสั่งมาก็เลยมีแต่ของทอด มันจะแบบ มีความ หอมกว่าปกตินิดนึง อืม ไม่แข็ง ถุงกำลังดี ดูเหมือนจะ healthy แต่ไม่ healthy เพราะกินกับของทอดเนี่ยแหละ อ๋อ ยังไม่ได้ชิมแกงหยวกกล้วยให้เลย ชิมก่อน ว่าเป็นยังไง อืม อร่อยอ่ะ หมูเปื่อยมาก หมูนุ่มมากรสชาติดีเลยนะคะ แบบมีความแบบพริกแกงพริกแกง <laughs> พริกแกงที่แบบไม่เผ็ดมาก กำลังอร่อยนะเนี่ยกินกับข้าว ไปค่ะอิ่มมากแทบจะกลิ้งออกจากร้านเลยตอนนี้ นี่ธรรมชาติเขาดีมากเลยอ่ะ ไปค่ะ เรา แวะย่อยค่ะที่เดินเล่นแล้วก็กินต่อดีกว่า ค่ะหลังจากกินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ข้างๆเขาจะมีตลาดค่ะ เรียกว่าตลาด ฉำฉามาร์เก็ตนะคะ ก็จะมีพวกงานคราฟต์ใดๆขายก็เดี๋ยวเรามาเดินย่อยกันในนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า อิ่มมากนะคะ ของแบบมีของน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ในนี้เขามีร้านเยอะมากเลยนะคะ ของน่ารักน่ารักหมดเลยทั้งนั้นเลยแบบว่ามีแบบพวกเสื้อผ้ากัญชงอ่ะแบบจากใยกัญชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักดี ใครชอบงานเก๋ๆชอบงานคราฟต์ก็ควรมานะคะ ที่นี่ขับรถมาไม่ไกลเลยนิดเดียว ออกมามันห่างจากตัวเมืองนิดนึงประมาณสักสิบสิบห้านาทีค่ะ เอาเป็นว่าใครมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะกันมาฉ่ำฉามาร์เก็ตมีให้เดินแบบว่าลึกยาวไปถึงข้างในเพียบของเพียบร้านกาแฟก็มีนะคะ ให้นั่งจิบชิลๆแบบว่ากาแฟสดกาแฟ brew coffee อะไรแบบนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันดีกว่า หาอะไรแบบว่าเราย่อยเสร็จแล้วเราก็ไปกินเพิ่มได้ เรามาต่อกันที่ร้านถัดไปค่ะ ร้านนี้เขาจะขายแต่โกโก้ล้วนนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านโกโก้เลยนี่ ร้าน ชื่อว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Nothing but Cocoa ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในร้านกัน โกโก้เป็นมีอะไรบ้างคะแต่ละอัน อ๋อแต่ถ้าเป็นอันนี้
จะเป็นน้ำแข็งโกโก้ครับ
ก็ แล้วตัวนั้นแล้วก็เป็นน้ำโกโก้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับตัวน้ำจะเป็นขมครับขมอย่างเดียวตัวน้ำแข็งจะเป็นขมหวาน
อ๋อ
ครับ
อันไหนขายดีสุดคะ
ก็ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ กับตัวนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน
อืม อร่อยเหมือนกันครับ
อร่อยเหมือนกันเลยเหรอเอาอันนี้แล้วกันนะคะ ดูแปลกดีคาบโกโก้ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเชค ส่วนอันนี้ที่เราสั่งไป เขาจะเอาน้ำแข็งมาทำโกโก้ แล้วก็มี lemon jelly นะคะ lime jelly เปรี้ยวข้างล่างไว้ตัดรสเนาะ เดี๋ยวลองมาลองดูกัน อันนี้คืออันที่เห็นรีวิวที่ตามรีวิวมาได้มาแล้วค่ะ น่ากินมากช็อกโกแลตเจ้มจนดูอืมเข้มข้นมาก อร่อยเลย ตื่นเลย มาต่อกันร้านถัดไปที่นี่เลยค่ะ Rasik Local Kitchen ร้านดังนะคะ เหมือนเป็น feel แบบ chef's table ทางร้านก็คือจะมีแบบ สี่ห้าโต๊ะอะไรแบบนี้ แล้วก็ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น และแน่นอนว่าต้องเป็นร้านมิชลินบิบกูมองในเชียงใหม่ พยายามจะเก็บให้ครบนะ แต่ว่ามันเยอะมากเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็คือตัวจะระเบิด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรากินอะไรกันดีวันนี้ มาค่ะมาร้านต่อไปเมื่อกี้นะคะ มันตัดไปตรงร้านโกโก้เนอะก็คือว่าแบตหมดพอดี ส่วนตอนนี้ค่ะ เราก็มากลางวันกันต่อที่ร้านระสิกนะคะ ร้านนี้เขาดังมากนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยจะต้องจองล่วงหน้าถึงหนึ่งเดือนเลย แต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เชียงใหม่ค่อนข้างร้อนมากฝุ่นเยอะนิดนึงคนก็อาจจะมาเที่ยวน้อย รอบนี้เราก็เลยเหมือนไม่ได้จองแบบนานมากนะคะ ร้านนี้ก็คือได้มิชลินบิบกูมองเหมือนกันนะ ช่วงนี้เราก็เหมือนตามล่ามิชลินเนาะ แล้วเขาก็จะแบบว่านี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนู signature เขาเนี่ยมีอะไรบ้าง น้ำตกลิ้นวัวนะคะ ไขกระดูกวัวเผาและน้ำพริกข่า อ่า แล้วก็แกงคั่วหมูย่างกุหลาบมอญอันนี้เป็นเมนูที่เป็นแบบ signature ของเขาเลยว่าใครมาที่เนี่ยต้องสั่ง กินอีกแล้ว กินกับกรุงเทพแน่เลยค่ะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคนกระดูกวัวน้ำพริกข่านะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นแบบใบพืชผักสมุนไพรของแบบท้องถิ่นด้วยนะ อันนี้เขาเรียกว่าใบปะกั้ง อันนี้ใบหูเสือเขาบอกว่ามันจะรสชาติเหมือนออริกาโน่เลยนะคะ เป็นไทยออริกาโน่ แล้วก็ ใบนี้โกฐจุฬาเออเป็นผักแปลกๆเพิ่งก็เห็นที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเมนูไฮไลท์ของเขาแกงคั่วหมูย่างนะคะกุหลาบมอญ อ่า แล้วก็นี่เลย อันนี้คือจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเป็น น้ำตกลิ้นวัว แต่ว่าเขาแยกส่วนผสมต่างๆมาให้ เมื่อกี้เราก็สงสัยว่าสีขาวอันนี้คืออะไรนะคะ เขาบอกว่าเป็นข้าวคั่วสูตรพิเศษของเขา แล้วก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ทอดอ่าเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ อืม ดี แต่มันมีความมัน มันควรต้องกิน ผักแมมเข้าไปเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ผักหูเสือ อืม ผักอันนี้อร่อยอ่ะ นี่เดี๋ยวเรามาลองจิ้ม
มาเช้าเนี่ย
ลิ้นนะคะ มาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ไม่เหนียวเลยหนึบ กรุบกำลังดี ชิ้นนี้กำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นแกง คั่วหมูย่างกุหลาบมอญ นี่ หอมมาก อืม อร่อย แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เราสั่งมาเป็น ละสิกโคลาเป็นโคลาฉุดฉุดสูตรเฉพาะของร้าน มีความโคลาแต่ให้ทุกคนนึกถึงขนมเจลลี่รูปโคลา มันจะมีความหวานเปรี้ยวๆประมาณนั้นนะ แบบ บอกไม่ถูกอ่ะแต่รสชาติเหมือนเจลลี่โคลากินเสร็จแล้วค่ะทุกคนอร่อยมาก คือแบบไอ้ตัวแกงคั่วหมูย่างเขาแล้วพอกินกับกุหลาบมอญคือมันหอมมากเลยค่ะ แล้วแบบลิ้นก็ดี ไขกระดูกวัวก็ดีคือดีทุกอย่างนะคะ ก็คือแนะนำควรค่าแก่การได้มิชลิน แต่ว่ารสอาหารเขาอะก็คือจะรสจัดหน่อยนะคะรสค่อนข้างจัดเลยแหละ ก็คือต้องกินกับข้าว กินกับผักแหนมไปก็จะโอเคเลยแต่คือลูกเกดเราเป็นคนชอบกินอาหารรสจัดอยู่แล้ว ก็เลยแบบเออค่อนข้างถูกปาก ค่ะทุกคนก็คือสรุปนะคะ วันนี้หลังจากที่แบบกินไปหลายร้านมากรัวๆ รัวๆข้าวหวานข้าวหวานสลับกันใช่ไหม มื้อเย็นลูกเกดก็คือแบบไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยกลับมากลิ้งที่โรงแรมนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน แต่พรุ่งนี้มีโปรแกรมตั้งใจไว้ว่าอยากจะไปไปกินร้านบาร์บีคิวนะคะ เป็นร้านชื่อว่าดิงกี้ เหมือนแบบเป็นบาร์บีคิวสไตล์แบบอเมริกันเลย แล้วก็เจ้าของก็คือแบบส่งตรงมาจากอเมริกันเป็นแบบฝรั่งพูดไทยได้ แล้วคือดูมาแบบมันน่ากินมาก ก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บท้องกลับไปกินพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า สาม วัน สอง คืนเชียงใหม่รอบนี้ เราจะไปทัวร์กินได้สักกี่ร้าน วันนี้คือขอไปนอนกลิ้งก่อนค่ะไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวว่ากันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ เราก็เริ่มต้นด้วยการกิน breakfast นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Sunrays Cafe Breakfast and Brunch ก็ร้านนี้จะเป็น feel แบบอาหารเช้า healthy healthy หน่อย หลังจากกินอะไรมาแบบเยอะมากหลายวัน วันนี้ก็รู้สึกว่าต้องกินผักกับผลไม้นิดนึงนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ก็ ไม่คิดว่าร้านนี้จะเป็นร้านดังนะคะ เราก็ตามรีวิวมาเรื่อยๆเนาะก็คือโต๊ะเต็ม ไม่ได้มาจอง ตอนนี้ก็เลยนั่งอยู่หน้าร้านนะ
Two hours later.
นี่นะคะ เราได้โต๊ะข้างในแล้ว โต๊ะข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคนมันใหญ่มาก เห็นแบบนี้นี่คือแบบโคตรใหญ่ นี่คือมือ ที่นี่นี่ดู ดูค่ะ ความยิ่งใหญ่ ของเมนูมื้อเช้าวันนี้ของเรานะคะ ก็จะมีเบอร์รี่ต่างๆ ซึ่งที่เนี่ยเขาจะใช้ผลไม้แบบว่าตามฤดูกาลนะคะ แล้วเขาก็จะใช้ผลไม้ ที่เป็นแบบของ local จะแบบซื้อจากโครงการหลวงบ้างนะคะ แล้วก็ซื้อจากตลาดสดที่นี่ ก็คือจะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าแบบมาหน้าหนาวก็จะมีสตรอเบอรี่มีเบอร์รี่อะไรอย่างนี้หนึ่งจานแชร์กันได้เลยจุกๆ และน้ำส้มของเราก็มาแล้วนะคะคั้นสดเลย เดี๋ยวเรามา กินกันดีกว่า อาหาร healthy วันนี้ชดเชยของอ้วนทั้งหมดที่กินไปไม่รู้ว่า ชดเชยไหวไหม ค่ะก็คือ French toast ผลไม้ที่นี่นะคะ เห็นจานใหญ่ขนาดนี้นะทุกคน จานละ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นผลไม้แน่นๆขนาดนี้นะคะ แล้วก็คือเขาก็แบบน่ารักมากนะคะ ในคำอธิบายเขาก็เขียนบอกหมดเลยนะว่าแบบอย่างตัวเบอร์รี่เนี่ยก็จะใช้เป็นแบบ frozen นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นพวกกล้วย กีวีมะม่วง แล้วก็ผลไม้อื่นๆเนี่ยที่เขาสามารถสรรหาได้ตามฤดูกาลเขาก็จะใส่มาก็คือจะมีแบบผสมกันทั้งสด แล้วก็เป็นแบบแช่แข็งแต่ของสดก็คือจะใช้จากโครงการหลวง แล้วก็ใช้จากของ local พื้นถิ่นที่นี่นะคะ มื้อนี้จุกๆเหมือนกันนะ ตอนแรกว่าจะ healthy แต่สุดท้ายก็อืมแน่น <laughs> ไปค่ะ มาต่อกันนะคะ มื้อกลางวันกับร้าน Dinky Barbecue มื้อเช้ายังไม่ทันย่อยนะคะ เราก็มาต่ออยู่กันตรงร้านเสี่ยวนะคะ อยู่ในซอยเดียวกับวัดร่ำเปิงกับวัดอุโมงค์นะคะ ที่นี่ อันนี้ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดสองปีแล้วครับ
สองปี โอเคชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเดวิด
เดวิสนะคะ from America
ครับเท็กซัส
อ่า Texas ก็คือเป็นสูตร original จาก Texas เลย ก็คือตรงเนี้ยร้านอื่นเขาจะเปิดเย็นแต่ร้านนี้ก็คือเปิดตั้งแต่เที่ยง
ครับ
อ่า
เที่ยงทุกวัน
เที่ยงทุกวันเลย
ครับ
โอเค อันนี้คือความพิเศษของบาร์บีคิวเท็กซัสมันคืออะไรคะ
ทุกอย่างแต่ปกติที่เท็กซัสจะมีแบบนี้
อ่า
ผัดไส้กรอกเองตรงนี้เป็นไส้กรอกเสือร้องไห้
ค่ะ
brisket
ก็คือทำเองทุกขั้นตอนเลย
ใช่ทุกอย่างเราทำแป้งเองครับ อันนี้สำหรับซี่โครงหมู
ค่ะ
อันนี้สามชั้น
อ่า
แตงกวา
อันนี้ใช้ไม้อะไรในการ smoke อะคะ
ไม้ลำไยครับ
ไม้ลำไย
ครับ
อ่าร้านเปิดเที่ยงปิด
ถึงไข่หมด
อ๋อ
ปกติประมาณสองทุ่มหมดแล้ว
ต้องจองล่วงหน้าไหม
เพียงแค่ walk in
walk in ได้เลย
ครับใช
อ่าถ้าคือมาแล้วยังมีก็ได้กิน
่ ใช่โทรหาก่อนแล้ว
หมด
จะบอกว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะก็ร้านนี้นะคะ ใครจะมา ก็อย่าลืมโทรมาเช็คก่อนนะ นี่คือร้านเขาเปิดเที่ยงนะคะ ตอนนี้เรามาประมาณบ่ายโมงเนาะก็คือเพิ่งเปิด แล้วก็แต่ละวันก็จะมีเมนู special ด้วยนะคะ แล้วก็เขาเป็นร้านดังอย่างที่เห็นว่าคนแน่นมากแล้วเดี๋ยว แต่ว่าอากาศจะร้อนนิดนึงนะคะ ตอนนี้มีแต่ outdoor แต่ในอีก สอง อาทิตย์ ซึ่งตอนนั้นคิดว่าคลิปคงลงแล้ว ก็เขาจะมีฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เป็นห้องแอร์ด้วย อาคิดดูขายที่วันละเป็นร้อยโลเลยนะคะ เยอะมากเมื่อกี้ที่คุณเดวิดบอกแล้วเดี๋ยวเรามารอชิมกันว่ามันจะเป็นยังไง เออ สูตรแบบว่าเท็กซัสของแท้ โอ จี Original Okay, and can you tell me like how the difference of each sauce and how it's special to pair with your food?
So the mustard sauce,
อ่าฮะ
you, I mean, if you like mustard, it's like เปรี้ยวนิดนึง
Yeah.
This is our jalapeno พริกเม็กซิโก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหมือนน้ำจิ้มสับปะรดอะไรแบบนั้น like
อ่า
เผ็ด
เผ็ดๆหน่อย โอเคค่ะ
some some lime. This is our barbecue.
อือหือ
Kind of sweet, kind of smoky, and then another vinegar. This is good on the pulled pork. It's kind of sour like the mustard, but a little bit different.
อ่าฮะ Okay.
Yeah.
So like we we should try every sauce, right?
Yeah, I like the green one on the tacos,
Mm-hmm.
like a little Mexican style. This is kind of good on everything, and this is kind of good if you like mustard.
Yeah.
Some people don't like mustard, so
Okay, I love mustard.
whatever.
I try.
Yeah, then you might like this one.
Okay. นี่ค่ะอาหารเรามาแล้วนี่เป็นซี่โครงเป็นหมู pulled pork เป็นไส้กรอกบาร์บีคิวและอันนี้นะคะที่เป็นกระเจี๊ยบทอดเป็น fries potato salad แล้วก็โคสลอค่ะ แล้วก็นี่ทาโก้นะคะทาโก้สั่งมาเป็นอันนี้จะเป็น pork belly นะเป็นหมูสามชั้น แล้วก็เป็นแก้มวัวนะคะ แล้วก็อันนี้ขนมปังเขาให้มาอยู่ในเซตนะคะ และนี่ก็คือซอสทั้งหมดของเขาที่มีนะ เป็นบาร์บีคิว เป็นซอสมัสตาร์ดบาร์บีคิว เป็น vinegar เป็นน้ำส้มสายชูนะคะอันนี้เป็นพริกเม็กซิกันฮาลาเปโยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศธรรมดา นี่เขาทำเองหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันอาหารคือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากมื้อนี้คือแบบโปรตีนล้วนน่าทานเวอร์ ชอบ love เลย ขออนุญาตนะคะทุกคน อืม เปื่อยมาก นิ่มมาก อืมอืมทุกคนอร่อยมากค่ะ มันนิ่มมากแล้วมันแบบเข้าเข้าเนื้อค่ะเข้มข้นเวอร์อะอืม กัดแล้วก็คือขาดเลยนะ ไม่ต้องพยายามใดๆเลยอะ่ะ เดี๋ยวมาลองจิ้มกับซอสฮาลาเปโยของเขากันนะคะพริกเขียว จิ้มซอสเขียวแล้ว อืม อืม มันก็มีความ ร้อนแรงมากขึ้น หอม สิ่งต่อไปที่อยากลองคือทาโก้ ข้างใน เป็นเนื้อแก้มวัวนะคะ ที่เขาบาร์บีคิวมาเหมือนกัน อืม อืม หอมมาก ร้านนี้อาจจะมอมแมมนิดนึงนะคะ <laughs> อร่อย ควรค่ามาก อืม ต่อมาเรามาลองที่การทำมัสตาร์ดบาร์บีคิว ชิมไป อืม เครื่องเทศแน่นมากเลยค่ะไส้กรอก แต่ว่ามัสตาร์ดมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ ชอบฮาลาเปโยมากกว่า คิดว่าหมดแน่มื้อนี้เดาเอาไม่น่า ไม่น่าไม่หมดเพราะว่า enjoy มาก มื้อเช้ายังไม่ทันย่อยนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อาหารหมดเหมือนไม่เคยมีอะไรมาก่อนเลยนะคะ สุดยอด สุดยอดไปเลย อิ่มมากจริง อร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง กินอิ่มเดินกลิ้งออกมาจากร้านอีกแล้วนะคะ รอบนี้กับร้าน Dinky Barbecue ค่ะ ซึ่งแบบทุกคนมันเนื้อมันเปื่อยมันดีมากเลย แล้วเมื่อกี้ก็เลยแอบไปถามเขา เขาเนี่ยใช้เวลาในการแบบบาร์บีคิวอะไรต่างๆ ในการ smoke กันนานมาก คือ rib เนี่ยใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนตัวบาร์บีคิว pulled pork เนี่ยเขาก็ใช้เวลามา แปดถึงสิบ ชั่วโมง ส่วนไส้กรอก สอง วันในการหมักในการเตรียมเนื้อไส้กรอกนะคะกับทำทิ้งไว้แล้วถึงเวลามา grill อะใช้เวลาอีก สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะกว่ามันจะได้แบบ texture แบบนี้รสชาติความเปื่อยอะไรแบบนี้ คุ้มค่ามากกับการมาลองนะคะสำหรับที่นี่ Dinky Barbecue แนะนำอร่อยมากจริงอร่อยทุกอย่าง อันนี้แบบดีคือกลับมาแน่นอนร้านนี้แค่ค่ะ ต้องไปแล้ว บ๊ายบายอ๋อเราก็ลืมบอกราคาละค่ะ Dinky เมื่อกี้เมื่อกี้เราสั่งเป็นไซส์ใหญ่ก็คือเนื้อ สาม อย่าง side dish สาม อย่าง หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ถูกมาก ถูกมากเอากำไรจากไหนก่อนตกใจคือทั้งถาดเมื่อกี้ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท แต่เหมือนเราสั่งไอตัวของทอดเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ เมื่อกี้เรามีของทอดสี่เรามี side dish สี่อย่าง แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากสั่งเป็นเซตนะคะราคาเขาก็ขายแยกนะ แต่แบบเราว่าพอมาเป็นเซตเมื่อกี้มันอลังการ แล้วมันก็ดูแบบคุ้มอะแต่ว่าเขาก็ขายแยกๆหมดเลยนะคะ สามารถสั่งได้เขามี Grab ด้วยนะคะเผื่อใครอยู่เชียงใหม่ แล้วเป็นชาวเชียงใหม่อยากจะลองแต่มาที่ร้าน ดีสุดกินร้อนๆนะคะ ทุกคนคะและแล้วก็มาถึงมื้อเย็นมื้อสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ก็จะพลาดไม่ได้แน่นอนสุกี้ช้างเผือกร้านโปรดในดวงใจนะคะ ตอนนี้มากินที่สาขาแถวแอร์พอร์ตนะคะ แยกแอร์พอร์ตสาขานี้ นี่วันนี้เรารีบมาเลยเรามาตอนนี้สี่โมงครึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบแย่งคิวกับคนอื่นเขา ก็สุกี้ช้างเผือกนี้คือเป็นอะไรที่แบบติดใจชอบมาก มาทีไรก็จะต้องมากินนะคะ ผักกรอบวุ้นเส้นหนึบนุ่มอร่อย แล้วก็ปกติบางทีอะไปกินสาขาช้างเผือกกับมอชอก็จะต้องรอคิวนาน แล้วก็มาเร็วนะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่คนน้อยแล้วก็อยากแนะนำทุกคนเลยคือสาขากรีนพาร์คนะคะ มันจะอยู่แบบแบบนอกเมืองนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากกินจริงๆ แล้วไม่อยากรอคิวก็แนะนำนะคะ สาขาแยกแอร์พอร์ตกับกรีนพาร์คค่ะ ถ้าถามว่าย่อยหรือยังก็ตอบเลยว่ายังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องไปกลัวว่าเดี๋ยวจะหิว คือจริงๆบนเครื่องมีอาหารให้แหละ แต่ว่ามันอร่อยไม่สู้หรอกเนาะอาหารบนเครื่องอ่ะ กินให้อิ่มก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเราค่อยไปกินต่อเล็กๆน้อยๆ เมื่อกี้สั่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสุกี้แห้งเนื้อ เพิ่มไข่หนึ่งฟอง มาแล้วค่ะสุกี้แห้งเนื้อเพิ่มไข่พิเศษนี่เนื้อนุ่มหอมอร่อย กินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะกับสุกี้ช้างเผือกซึ่งจะเป็นร้านสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ กับทัวร์กิน สาม วันในเชียงใหม่นะในตัวเมืองเชียงใหม่ คือไม่รู้ว่าเพราะมันอิ่มมาก เราเริ่มกินไม่ไหวแล้วหรือเปล่าเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบเราไม่ enjoy กับการกินเหมือนปกติอะคือปกติจะกินอะเยอะมากบางทีสั่งสองจานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะเพราะว่าอิ่มมากรอบนี้เลยแบบ มีความกินแบบหนืดๆแต่ว่าก็คืออิ่มอร่อยนะคะทริปนี้กลับไป happy มาก
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า สาม วัน สอง คืน เราจะไปทัวร์กินได้สักกี่ร้าน ลูกเกดจะสู้ไปได้สักเท่าไหร่
ก็คือไงฝากทุกคนนะคะกับรายการ BeforeOld ของลูกเกดด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วทริปหน้าจะไปไหนฝากติดตามกับลูกเกดด้วยนะคะใน BeforeOld ค่ะ บ๊ายบาย